สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมีโอกาสมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในที่ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ ในขณะเวลานั้นพระเยซูจะเสด็จเดินทางจากแคว้นยูเดียไปที่แคว้นกาลิลี พระองค์จึงเดินทางผ่านแคว้นสมาเรีย ในเวลาที่พระองค์ทรงเดินทาง พระองค์เดินทางเท้า และในเวลานั้นพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยแล้วก็หิวมาก พระองค์จึงทรงหยุดพักที่บ่อน้ำที่เมืองสิคา บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำของยาโคบ ในขณะที่พระองค์ทรงหยุดพัก พระองค์ก็เลยส่งสาวกของพระองค์เดินทางไปเพื่อซื้ออาหารในเมือง ในขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงชาวสมาเรียมาตักน้ำที่บ่อน้ำในเวลาเที่ยง เมื่อนางกำลังตักน้ำ พระเยซูก็เลยตรัสถามผู้หญิงคนนี้ว่า หญิงเอ๋ย ขอน้ำของเจ้าให้เราดื่มหน่อยเถิด ผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกประหลาดใจเนื่องด้วย พระเยซูเป็นชายชาวยิว หญิงเลยถามคนนี้ว่า ท่านเจ้าคะ ท่านเป็นชายชาวยิว ท่านจะมาขอน้ำจากฉัน ซึ่งเป็นหญิงชาวสมาเรียได้อย่างไร พระเยซูก็พูดตอบกับนางว่า หญิงเอ๋ย ถ้าเจ้ารู้ว่าเราเป็นใคร เจ้านั่นแหละจะเป็นคนที่ขอน้ำจากเราดื่ม และน้ำที่เราจะมอบให้กับเจ้านั้น จะเป็นน้ำที่เจ้าดื่มและไม่กระหายอีกเลย แต่จะเป็นน้ำธำรงชีวิต พุ่งเป็นเหมือนน้ำพุพุขึ้นไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกประหลาดใจยิ่งขึ้น ก็เลยถามพระเยซูว่า ท่านเจ้าคะ ขอน้ำของท่านให้ฉันดื่มหน่อย เพราะฉันไม่อยากที่จะต้องมาตักน้ำที่นี่อีก พระเยซูก็เลยตรัสบอกกับผู้หญิงคนนี้ว่า หญิงเอ๋ย ไปพาสามีของเจ้ามาหาเราหน่อย ผู้หญิงคนนี้เมื่อได้ยินคำพูดของพระเยซูก็เลยสงสัยแล้วก็ประหลาดใจหนักไปอีก ก็เลยบอกกับพระเยซูว่าท่านเจ้าคะ ดิฉันไม่มีสามี พระเยซูก็เลยตรัสตอบนางว่า หญิงเอ๋ย ถูกต้องแล้วที่เจ้าบอกว่าเจ้าไม่มีสามี เพราะว่าผู้ชายห้าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเจ้า และผู้ชายคนที่เจ้านอนหลับนอนด้วย เมื่อคืนนี้ก็ไม่ใช่สามีของเจ้า ผู้หญิงคนนี้ก็รู้ว่าพระเยซูไม่ใช่คนธรรมดา หรือว่าพระองค์จะเป็นพระเมสสิยา ซึ่งทุกคนรอคอย เพราะว่าพระองค์ทรงรู้เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยถามพระเยซูว่า หรือท่าน ท่านเจ้าคะ ท่านเป็นพระเมสสิยาหรือเปล่า เพราะท่านทรงรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวดิฉัน พระเยซูก็ตรัสตอบนางหญิงสมาเรียคนนี้ว่า หญิงเอ๋ย ผู้ที่เจ้าพูดนั้น เราคือผู้นั้นแหละ ผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่ได้พบกับพระเมสสิยา นางจึงทิ้ง ที่เหยือกน้ำไว้แล้วก็กำลังจะวิ่งไปที่บ้านของนางสาวกของพระเยซูก็เดินทางมาถึงพร้อมกับอาหารแล้วก็ประหลาดใจแปลกใจทำไมพระเยซูพูดอะไรกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ไปแล้วก็ไปบอกกับเพื่อนบ้านของนางบอกมามามาหาพระเยซูพระองค์ต้องเป็นพระเมสสิยาแน่เพราะพระองค์ทรงรู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันมามาหาพระเมสสิยากันเถิดนางจึงนำประชาชนนำคนนั้นมาหาพระเยซูเมื่อเขามาหาพระเยซูเขาก็ได้ยินเรื่องราวคำสอนของพระองค์และเขาก็ได้มีโอกาสกลับใจและเชื่อศรัทธาในพระองค์ จากเรื่องที่เล่าให้ฟังวันนี้พี่น้องเห็นลักษณะอย่างไรของพระเยซู เรื่องที่เล่าให้ฟังนี้พี่น้องคิดว่า ผู้หญิงคนนี้มีลักษณะอย่างไร เรื่องนี้ที่เล่าให้ฟังพี่น้องไม่ชอบตรงไหนบ้างคะ จากเรื่องที่เล่าให้ฟังเนี้ยพี่น้องชอบอะไรมากที่สุดเลย พี่น้องคะเรื่องราวของผู้หญิงชาวสมาเรียที่พบพระเยซูที่บ่อน้ำนี้ จะเป็นข้อคิดอะไรให้กับพี่น้องที่พี่น้องสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของพี่น้องพี่น้องจะนำเรื่องนี้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องอย่างไรบ้างคะ